สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับ nine T Gamer นะครับพบกับพี่ทอมคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือไม่มีหนวดนะครับโกนหนวดเรียบร้อยอดูหน้าใสขึ้นไหมโอเค FIFA 17 ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ พี่ทอมก็ติดค้างอันดับที่ ยี่สิบ ถึงอันดับที่ หนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมาดูอันดับที่ ยี่สิบ ถึงอันดับที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ว่า ท็อป ห้าสิบ นักเตะใน FIFA 17 อันดับที่ ยี่สิบถึงสิบเอ็ด มีใครบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ นะครับได้แก่เปเป้ปอประมุข เปเป้ก็มีการเตะที่หนักหน่วงมากนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ เปเป้ก็เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับชาวโปรตุเกสจากทีมเรอัลมาดริดนะครับ ใน FIFA 16 นะครับ เปเป้ก็มีค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ พอมา FIFA 17 เปเป้ก็อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ขึ้นมาถึง สี่ หน่วยเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห จะโหดไปไหนนะครับ FIFA 17 เนี่ยคงเตะกันขาหักเลยนะ เรามาดูค่าพลังติดตัวบ้างนะครับ เปเป้นะครับ ก็ได้ถูกลดความเร็วไป สอง นะครับ Dribbling เท่าเดิมนะครับ Shooting บวกหนึ่ง Defense บวกขึ้นมาอีก สอง นะครับ โอ้โห บวกขึ้นมาตรงจุดเลยนะครับ แล้วก็ Passing นะครับ การจ่ายบอลลบ สอง ความแข็งแกร่งหรือ Physical ลบไป สอง นะครับ โดยรวมนะครับ เปเป้เนี่ยโหดขึ้นนะครับ เพราะว่าได้ Defense นะครับ หรือว่าการสกัดบวกถึง สอง นะครับ ส่วนที่ลบไปก็คือความแข็งแกร่งลบไป สอง ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากนะครับ เพราะว่า Physical เขาก็ แปดสิบ up อยู่แล้วนะครับ ส่วน Passing ลบไป สอง เปเป้บอกไม่แคร์นะครับ โอ้โห เป็นกองหลังใครบอกจะจ่ายบอลนะฮะ อันดับที่ สิบเก้า นะครับ ได้แก่กอนซาโล อิกัวอินนะครับ อ่า เป็นกองหน้าชาวอาร์เจนตินานะครับ จากทีมยูเวนตุสนะครับ เรามาดูใน FIFA 16 เขาได้เท่าไหร่กันเอ่ย เราแบบสดๆเลยนะครับ อีกัวอินพิมพ์ยังไงวะ โอเค กอนซาโล อิกัวอินนะครับ ก็ได้ถูกอัปเกรดขึ้นนะครับ จาก แปดสิบหก มาเป็น แปดสิบแปด ใน FIFA 17 ว้าว อืม เยอะนะ สองจุด overall นะครับ เรามาดูความเร็วลบหนึ่งนะครับ shooting บวกหนึ่งนะครับ ยิงคมขึ้นอีกเล็กน้อย นอกนั้นยังเหมือนเดิมนะครับ สรุปแล้ว อีกัวอินก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ มีความคมเพิ่มเข้ามาก็คือ shooting บวกหนึ่งนะครับ ส่วน weak foot ยัง สี่ ดาวนะครับ สามารถยิงได้เท้าซ้ายและเท้าขวาพอๆกัน แล้วก็ skill move ที่ สาม ดาวนะครับ เพราะว่าอีกัวอินเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่จอมลีลาหรือว่าเล่นท่าหลอกลวงพลิกแพลงอะไรมากมายนะครับ โอเค อันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ สิบแปด ได้แก่พอล พ็อกบา เย้ พอล พ็อกบา นะครับ ก็เป็นมิดฟิลด์นะครับ หรือว่ากองกลางชาวฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งได้ย้ายมานะครับ อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จาก FIFA 16 เนี่ย เขาอยู่ทีมยูเวนตุสนะครับ พอล พ็อกบา ก็ได้ถูกอัปเกรดนะครับ ยกขึ้นไปคนหนึ่งนะครับ ที่ แปดสิบหก เป็น แแปดสิบแปด นะครับ เรามาดู stat ติดตัวนะครับ พอพ็อกบาสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือความสามารถในการเลี้ยงบอลนะครับหรือว่า dribbling นะครับซึ่งบวกมาถึง สอง passing นะครับบวก หนึ่ง การจ่ายบอลดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ส่วนที่ลบลงไปก็มีเหมือนกันนะครับก็คือ defense นะครับความสามารถในการเข้าสกัดแล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับลบไปหนึ่งนะฮะอ่ะที่สำคัญนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ skill move นะครับใน FIFA สิบหก เนี่ยเขามี skill move ที่ สี่ ดาวนะครับมา FIFA 17 skill move เขามีถึง ห้า ดาวอ่านั่นหมายความว่าพอพ็อกบาสามารถเล่น skill move ได้ทุกท่านะครับทุกลีลาตั้งแต่ หนึ่ง ดาวถึง ห้า ดาวนะครับฉะนั้นเนี่ยใครเล่นแมนยูนะแล้วใช้ตัวพอพ็อกบานะครับสามารถใช้ skill move ได้ครบทุกท่าในเกมเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าฟอร์มล่าสุดนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ <laughs> อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับได้แก่อองตวนกริสมันนะครับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสจากทีมแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับใน FIFA สิบหก เนี่ยเขาก็จัดว่าโหดคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเล่น Ultimate Team เนี่ยมีคนใช้กริสมันเยอะมากนะครับแล้วก็เร็วยิงคมสัสๆนะครับพอมา FIFA 17 นะครับกริสมันก็ถูกอัปเกรดขึ้นอีกแล้วนะครับจาก แปดสิบสี่ เป็น แปดสิบแปด อัปเกรดโคตรพ่อโคตรแม่อะไรวะเนี่ย โอ้โห อัปเกรดเยอะจริงๆของตัวกริสมันนะครับเรามาดู skill ติดตัวนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือความสามารถในการ dribbling นะครับหรือว่าเลี้ยงบอลบวกสองนะครับ shooting บวกสองโอ้ยจะคมไปไหนเอ้ยโอ้โห defense บวกหนึ่งอีกนะขนาดเป็นกองหน้ายัง defense เพิ่มนะครับส่วนที่ลดลงไปมีอย่างเดียวนะครับก็คือ physical ลบแค่หนึ่งโอ้โหส่วน pace ฝีเท้าก็ยังเร็วเหมือนเดิมก็คือ แปดสิบหก เท่าเดิมนะครับ weak foot สามดาวนะครับ skill move สี่ดาวฉะนั้นใครใช้กริสมันเนี่ย weak foot เขาไม่ค่อยดีนักนะครับเขาถนัดซ้ายนะครับเวลาเล่นกริสมันเนี่ยเราก็พยายามล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเต็มข้อนะครับรับรองเข้า skill move สี่ดาวอ่ะเล่นท่าได้สี่ดาวก็ไม่ธรรมดานะครับสรุปได้ว่ากริสมันใน FIFA 17 เนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าคนหนึ่งที่เห็นกันเกลื่อนกลาดแน่นอนนะครับโอเคอันดับต่อไปอันดับที่ สิบหก นะครับได้แก่ติอาโกซิลบานะครับเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนนะครับจากทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหลังที่แบบค่า defense เยอะสัสๆนะครับคือ เก้าสิบ ใน FIFA สิบหก นะฮะพอมา FIFA 17 เนี่ย stat overall เขาก็อัปเกรดขึ้นอีกแล้วนะครับจาก แปดสิบแปด เป็น แปดสิบเก้า นะครับส่วน stat ย่อยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังไม่บวกไม่ลบเท่าเดิมนะครับ weak foot สามดาว skill move สามดาวเท่าเดิมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังคงความถึกแบบคงเส้นคงวานะครับกับติอาโกซิลบานะครับตกลงมันอ่านว่าซิลบาหรือซิลวาเออ อ่านซิลบาไปแล้วซิลวาก็ได้เนาะซิลบาซิลวาอ่ะโอเคเป็นอันเข้าใจนะครับซิลบาหรือซิลวาไม่แน่ใจเตียโกซิลบาอันดับที่ สิบห้า นะครับ ได้แก่ลูก้าโมดริชนะครับกองกลางชาวโครเอเชียจากทีมเรอัลมาดริดนั่นเองลูก้าโมดริชก็ถูกอัปเกรดนะครับจาก แปดสิบเจ็ด เป็น แปดสิบเก้า นะครับ สิ่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมาของลูก้าโมดริชก็คือ passing นะครับหรือว่าการจ่ายบอลบวกถึง สอง นะครับ แล้วก็มี shooting บวก หนึ่ง นะครับ ยิงประตูคมขึ้น defense สกัดเข้าบอลได้ดีขึ้นนะครับบวก หนึ่ง แต่ส่วนที่ลดลงไปก็คือ pace นะครับฝีเท้าความเร็วก็ตกลงลบไป สอง จุดนะครับ แล้วก็ physical นะครับความแข็งแกร่งของร่างกายก็ลบไป สอง จุดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าแก่ลงนั่นเอง <laughs> ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าความแก่นั่นเองนะครับ อันนี้ผมเติมเองนะอ่าก็วิเคราะห์กันไปตามน้ำนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่โมดริชก็ยังมี weak foot สี่ ดาว skill move สี่ ดาวเท่ากันนะครับ นั่นก็คือยิงได้ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็เล่นท่าได้ สี่ ดาวนะครับ ก็คือเกือบจะครบทุกท่าเลยนะ เอาละครับ อันดับที่ สิบสี่ นะครับ ได้แก่เซอร์จิโอ รามอสนะครับ คนนี้ก็คือเซนเตอร์แบ็กชาวสเปนจากทีมเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่ารามอสเนี่ยคือเซนเตอร์แบ็กที่ค่าพลังสูงที่สุดแล้วนะครับใน FIFA 17 นะครับ รามอสนะครับก็ถูกอัปเกรดอีกแล้วนะครับจาก แปดสิบเจ็ด มาเป็น แปดสิบเก้า ว้าว อัปเกรดมา สอง จุดใน skill overall นะครับ เรามาดูสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ dribbling บวกเท่าไหร่รู้ไหมบวก ห้า ว้า เป็นกองหลังที่เลี้ยงดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะบวก ห้า เนี่ย แล้วก็ shooting แม่เจ้าบวก สาม เป็นกองหลังที่มี shooting บวกขึ้นมาถึง สาม นะครับ โอ้โห เขาจะกลายเป็นกองหน้าหรือเปล่าเนี่ยอะและมี physical นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายบวกถึง สอง โอ้โห บวกเยอะจริงๆนะครับเซร์จิโอ รามอสใน FIFA 17 แต่ก็มีสิ่งที่ลดลงไปนะครับ ก็คือ pace ลบหนึ่งแล้วก็ passing ลบหนึ่งนั่นก็คือไม่ใช่ปัญหานะผมว่าสำหรับกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับ ว้าวโห เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เอาง่ายว่าขึ้นมาโหม่งนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเติมได้เลยนะครับ ส่วน weak foot สาม ดาว skill move สาม ดาว อันนี้ก็ชิวๆนะครับ ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ กับกองหลังเซนเตอร์แบ็กมา อันดับที่ สิบสาม ได้แก่ทีโบคูตัวนะครับ ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมจากทีมเชลซีนะครับ โอ้โห มา FIFA 17 นี่คูตัวอัปเกรดขึ้นเยอะเลยนะครับ จาก แปดสิบหก เป็น แปดสิบเก้า ใน stat overall นะครับ เรียกได้ว่าบวก สาม เลยทีเดียว เรามาดู stat ย่อยนะครับ มีอะไรบวกขึ้นอีก Handling นะครับ ความหนึบบวก สี่ นะครับ speed บวก สาม Reflex นะครับ ปฏิกิริยาบวก หนึ่ง นอกนั้นคงเดิมนะครับ เป็นนักเตะที่น้อยคนนะครับที่จะไม่มีอะไรลบเลยแล้วก็บวกมาเยอะมากๆ ผมว่าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่น่าจะติดหนึ่งในสามที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะอ่ายังขาด เด เค อา กับนอยเออร์นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะติดอันดับที่เหนือกว่านี้ไหมนะครับอ่าโอเค เอาละเรามาถึงอันดับที่ สิบสอง นะครับ คนต่อไปได้แก่ เมซุสโอซิลนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกชาวเยอรมันจากทีมอาร์เซนอลนะครับ โอซิลก็ได้อัปเกรดอีกแล้วนะครับ จาก แปดสิบแปด เป็น แปดสิบเก้า นะครับ ใน Overall stat ติดตัวนะครับ ไม่มีอะไรบวกเลยครับ มีลดลงไปนะครับอ่าโทษทีนะครับ มีบวกอย่างเดียวก็คือ Physical นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายบวกหนึ่งนะครับ ส่วนที่ลดลงไปเยอะกว่าเพื่อนก็คือ passing นะครับ การจ่ายบอลเนี่ยลบสอง shooting นะครับลบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ dribbling การเลี้ยงบอลก็ลบหนึ่งนะครับ เอ่อ ใน overall นะครับ โอซิลบวกหนึ่ง แต่ว่ามาดู stat ย่อยจริงๆ เนี่ย ก็ออกจะลบด้วยซ้ำนะ แล้วก็มี physical ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมา ถือว่าเสมอตัวแล้วกันโอซิลนะครับ ไม่บวกไม่ลบไม่แตกต่างจาก FIFA สิบหก เท่าไรนักนะครับ เอาละครับ เราก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ ได้แก่เซอร์จิโอ อากูเอโรนะครับ หรือกุนนั่นเองนะครับ เข้ามาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด แล้วก็เป็นคนสุดท้ายของวันนี้นะครับ กุนอากูเอโรนั้นได้ถูกอัปเกรดอีกแล้วนะครับ จาก แปดสิบแปด เป็น แปดสิบเก้า ใน FIFA สิบหก นะครับ กุนเนี่ยโหดมากๆนะครับ แข็งยิงคมนะครับ ใน FIFA 17 เขาก็อัปเกรดขึ้นมา หนึ่ง จุดใน Overall นะครับ แต่พอไปดูในส่วนของ stat ติดตัวนะครับ ไม่มีอะไรบวกเลยนะครับ แต่ว่ามี skill passing ลบสามนะครับ หมายความว่ากุนอาเกโรเนี่ยก็จะจ่ายบอลห่วยลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าการเป็นกองหน้านะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วเนาะก็ shooting ก็ยังโหดเหมือนเดิม แปดสิบแปด แล้วก็ dribbling แปดสิบเก้า นะครับ ในส่วนของ weak foot แล้วก็ skill move ก็ยังคง สี่ดาวเท่าเดิมนะครับ เอาละครับ เราก็จบกันในคลิปนี้นะครับ ในอันดับที่ ยี่สิบถึงสิบเอ็ด นะครับ ถ้าดูกันแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ ตรงปุ่มสีแดงตรงนี้นะฮะ กด subscribe กันด้วยนะครับ เอาละเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อันดับ สิบ ถึงอันดับ หนึ่ง เลยแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ nine T Gamer สวัสดีครับ บ๊ายบาย